คีรีมาศพิทยาคมสมนามนัก ถิ่นรวมรักรวมพี่น้องคลองสถาน ร่มนนทรีคู่ถิ่นไทยไปแสนนาน สุขสรานลูกนารายสายสัมพันธ์ นี่คือตอนหนึ่งจากเนื้อเพลงมาร์ชเขียวเหลือง เพลงประจำโรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม สถาบันพัฒนาคุณภาพเยาวชน ซึ่งปรากฏผลมาแล้วเป็นเวลากว่า 40 ปี
โรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอคีรีมาศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 3 หมู่ที่ 16 ตำบลตโนด อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ได้เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 โดยได้รับบริจาคที่ดินจากนายดงเกิน ชัยเชื้อชน จำนวน 43 ไร่ 41 ตารางวา ต่อมาได้รับอนุญาตจากกรมสามัญศึกษา ให้เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งแต่ปีการศึกษา 2536 เป็นต้นมา โดยมีนายสังเวียนบุญคำ ดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่ ปัจจุบันโรงเรียนทำการเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,343 คน บุคลากรทั้งสิ้น 87 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นายวิเชียรพรหมปั้น ผู้อำนวยการโรงเรียน นายพิริยะเกษกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการ นายสมบัติป้องฉิม รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายกิจการนักเรียน นายจำเริญเชื้อประดิษฐ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและชุมชน โรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม มีอักษรย่อว่า ค พ สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียว เหลือง สีเขียว หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ สีเหลือง หมายถึงคุณธรรมและความดีงาม สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ พระนารายณ์ประทับบนยอดเขา พระนารายณ์หมายถึงความยิ่งใหญ่ความเจริญ ยอดเขา หมายถึง ความหนักแน่นความมั่นคง พระพุทธรูปประจำโรงเรียนมีนามว่า พระพุทธมิ่งมงคลคีรี ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต คติพจน์ สัจจังเวอมตาวาจา วาจาจริงเป็นสิ่งไม่ตาย คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใจซื่อสัตย์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนคีรีมาศพิทยาคม พัฒนาคุณภาพสู่มาตรฐานสากล มุ่งเน้นคุณธรรมและเทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2558 นับตั้งแต่เริ่มปฏิรูปการศึกษา โรงเรียนของเราได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดการศึกษาเพื่อปวงชน พัฒนาเยาวชนไทยให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นพลเมืองไทย และพลโลก เพื่อเป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง สำหรับการสร้างสรรค์สังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อเป็นประเทศที่ยั่งยืน ซึ่งจะนำเสนอดังนี้ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะในการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา มีทักษะในการทำงาน และการใช้เทคโนโลยี โรงเรียนได้จัดให้นักเรียนทำบันทึกรักการอ่าน เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ รวมพลังคนไทย 20 ล้านคน อ่านหนังสืออย่างน้อยคนละ 20 นาทีต่อวัน ฉลอง 20 ปีนานมีบุ๊ก และได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนส่งเสริมการอ่าน ในโครงการ นานมีบุ๊กรีดดิ้งคลับ จากบริษัทนานมีบุ๊กจำกัด นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2556 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงขึ้น 3 กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ วิชาวิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 2.40 วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 3.22 และวิชาศิลปศึกษา มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 0.39 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงขึ้น 4 กลุ่มสาระวิชา ได้แก่ วิชาภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 3.60 วิชาภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 2.71 วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 6.49 และวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 4.36 นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคเหนือครั้งที่ 63 ประจำปีการศึกษา 2556 จำนวน 24 รายการ ด้านการเรียนการสอน ครูมีคุณธรรมจริยธรรม มีวุฒิ มีความรู้ความสามารถ ตรงกับสายงานที่รับผิดชอบ มุ่งพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการวัดผลประเมินผล สอดคล้องกับสภาพการเรียนรู้ นำผลการประเมินมาปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มตามศักยภาพ มีการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน นำผลไปใช้พัฒนาผู้เรียน เป็นผลให้ครูของเราได้รับรางวัลดังนี้ ครูสุรกิจมากล้ำ ได้รับรางวัลครูสอนดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำอำเภอคีรีมาศ ครูศิลป์นุ่มพรหม ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาระดับประเทศ รางวัลตาราอวอร์ด รางวัลปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์ จากเสถียรธรรมสถาน รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขระดับประเทศ ประจำปี 2557 จากสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศ ครูเฉลิมพลคนตรง ได้รับรางวัลครูภาษาไทยดีเด่นจากคุรุสภา ด้านการบริหารงานและจัดการศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในงานวิชาการ และการบริหารสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นประชาธิปไตย โดยยึดหลักการพัฒนางานอย่างมีส่วนร่วม มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษา เป็นผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลดังนี้ นายวิเชียรพรหมปั้น ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น จากชมรมครูอำเภอคีรีมาศ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษาของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาระดับประเทศ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนระดับประเทศ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านวัฒนธรรมจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย นายสมบัติป้องฉิม รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายกิจการนักเรียน ได้รับรางวัล100,000ครูดีจากคุรุสภา รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นจากอำเภอคีรีมาศ ด้านการพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีคุณภาพที่เป็นตัวอย่างได้ มีการสนับสนุนการใช้แหล่งเรียนรู้ มีการร่วมมือกันระหว่างบ้าน องค์กรทางศาสนาและสถาบันทางวิชาการ โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในฝันรุ่นที่ 1 โรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลงประเภท 1 โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนแกนนำวิสาหกิจเพื่อการศึกษา นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์อาเซียนศึกษา Sister School ทำหน้าที่เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน เพื่อให้สถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 อย่างภาคภูมิ โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์ภาษาไทยและศูนย์ ICT ของโรงเรียนในฝัน ศูนย์การงานอาชีพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ โรงเรียนในฝันสู่มาตรฐานสากล และได้รับการประเมินให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมา ส่งผลให้คณะกรรมการประเมินคุณภาพมาตรฐานภายในสถานศึกษา สรุปผลการประเมินคุณภาพของโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2556 ดังต่อไปนี้ มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริม พวกเราทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนของเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสรรค์เยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองไทยและเป็นพลโลกอย่างมีคุณภาพต่อไป สวัสดีค่ะ